สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนไฟเบอร์ทางเลือกที่ใช่ของคนใส่ใจรูปร่าง
จีนเปิดตัวฐานดาวอังคารจำลองแห่งแรกของประเทศในมณฑลกานซูทางตะวันตกเฉียงเหนือ โดยผสานความรู้ด้านอวกาศและเทคโนโลยีเข้ากับภูมิประเทศแบบทะเลทราย ให้ผู้เข้าชมสัมผัสบรรยากาศเสมือนการเดินทางสู่อวกาศ ฐานดาวอังคารจำลองนี้ตั้งอยู่ในทะเลทรายโกบีใกล้เมืองจินชาง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 67 ตารางกิโลเมตร ใช้ชื่อว่าฐานดาวอังคารหมายเลข 1ภายในมีกิจกรรมหลายรูปแบบให้นักท่องเที่ยวร่วมสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นแบบจำลองของยานสำรวจดาวอังคาร รถสำรวจดาวอังคาร
那边有火星车，
เต็นท์ชมดาวยามค่ำคืน
还有我们这边用3D 技术打印的一个火星巢穴，
และที่พักจำลองซึ่งผลิตด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติ
然后感觉真的是有一种人穿越到外太空的一个感觉。当时就是在网上我看到了这个火星风暴的一个视频，然后
นักท่องเที่ยวกล่าวว่าเคยเห็นที่นี่แต่ในคลิป พอได้มาเห็นด้วยตาตัวเองทั้งหินทรายสีแดง
是那时候就被震撼到了。然后现在呢，就是我过来以后
รถสำรวจและยานที่พิมพ์จากเทคโนโลยี
发现
3มิติ
那边有一个红砂岩，然后我站在那个红砂岩戈壁上，然后。
มันเหมือนกับได้ออกเดินทางสู่อวกาศจริงๆนักท่องเที่ยวอีกคนกล่าวเสริมว่า
像三维滚环、离心机等训练设施，
อุปกรณ์ฝึกเช่นห่วงหมุน3มิติและเครื่องแรงเหวี่ยง
虽然是简化版，但这种直观的体验在书本和视频里感受不到，我觉得很有意思。
แม้จะเป็นเวอร์ชั่นจำลอง แต่ก็ทำให้ได้สัมผัสประสบการณ์ที่หนังสือหรือวิดีโอไม่สามารถถ่ายทอดได้ ซึ่งน่าสนใจมาก ฐานแห่งนี้มีกิจกรรมกว่า 30 รายการ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสภารกิจอวกาศจำลอง ตั้งแต่การปล่อยจรวด การควบคุมยานให้เชื่อมต่อกันในวงโคจร การชมการปลูกพืชด้วยระบบไฮโดรโปนิกส์ในสภาพแวดล้อมจำลองแบบดาวอังคาร นักท่องเที่ยวอีกคนบอกว่า
体验让我印象最深刻的就是
สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือการได้ชมการปล่อยจรวดจำลองทำให้รู้สึกเหมือนกำลังร่วมฉลองความสำเร็จของภารกิจอวกาศจริงๆ
现场观摩了火箭模型的发射，看着它在倒计时声中飞向天空，有一种